Hello everyone, how are you today? Are you happy? โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษป สาม นะคะ วันนี้นะคะครูจิก็พาเพื่อนๆนะคะ ได้ทบทวนเนาะ เป็นการทบทวนคำศัพท์นะคะของวันนี้สำหรับงานในวันนี้นะคะครูจิมี อ่าเป็นตัวไฟล์ภาพนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ได้เขียนคัดลอกคำศัพท์ และคำอ่านพร้อมกับความหมายนะคะ ลงไปในสมุดให้ชัดเจนมีทั้งหมดนะคะ สิบหก คำด้วยกันนะคะ เขียนตามคุณครูเลยค่ะ พิมพ์ใหญ่ให้เป็นตัวเต็มบรรทัด พิมพ์เล็กก็เป็นครึ่งบรรทัด ตัวเลข และก็ตัวหนังสือภาษาไทยเป็นครึ่งบรรทัดหมดเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจิก็จะมีสองคำนะคะที่จะมานะคะสอนให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าสองคำนี้สำคัญยังไงนะคะ มันเป็นคำที่เขาเอาไว้ใช้เรียกแทนค่ะลูกนะคะสองคำนี้ได้แก่คำว่า นี่เลยนะคะ he แล้วก็ she นะคะ he กับ she ใช้เรียกแทนใคร เรียกแทนอะไรยังไง เรามาดูด้วยกันนะคะ คนแรกก่อนเลยคำแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือคำว่า he นะคะ he เป็นหนึ่งในสรรพนามนะคะ ที่เราใช้เรียกแทนค่ะ เรียกแทนผู้ชายนะคะ ที่มีจำนวนเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนชรา แต่ขอให้เป็นผู้ชายที่มีจำนวนแค่หนึ่งคน เราจะใช้คำว่า he นะคะ เป็นคำสรรพนามที่เรียกแทนนั่นเองนะคะ อย่างเช่น he is my father, he is a doctor, he is a policeman เห็นไหมคะ He is a good boy, he is the old man เห็นไหมคะ คือมีแค่คนเดียวนะคะ เป็นผู้ชายเราใช้สรรพนามอะไรนะคะ สรรพนาม he ค่ะนะ ต่อมาคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่า she นะคะ she นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ มี he ก็ต้องมี she นะคะสำหรับคำว่า she เราใช้ก็นึกถึงแม่ชีค่ะนักเรียนนะคะ นึกถึงแม่ชีเนี่ยเป็นใครคะ ผู้หญิงถูกไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนผู้หญิงที่มีจำนวนเพียงแค่หนึ่งคนด้วยเช่นเดียวกัน ตั้งแต่เป็นเบบีเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ แต่ขอให้เป็นผู้หญิงหนึ่งคนเราใช้คำว่า she เรียกแทนนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้ทุกคนเข้าใจแล้วยกตัวอย่างนะคะ She is a girl นะคะ ถ้าครูจิบอกว่า she is a good student เด็กๆจะต้องรู้เลยว่า she ที่ครูจิพูดถึงที่เป็นนักเรียนที่ดีนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ แน่นอนค่ะ ต้องเป็นเด็กผู้หญิงแน่นอนค่ะ ถูกไหมคะ She is my mother. She is a nurse ถูกไหมคะ มีบางอาชีพที่เป็นผู้หญิงค่ะ เราก็ใช้คำสรรพนาม she เรียกแทนคนที่มีจำนวนเพียงแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นนะคะ ไม่สับสนแล้วเนาะ โอเคนะคะสำหรับนะคะช่วงเวลาต่อไปครูจิก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ลองนะคะ ใช้คำสรรพนาม he และ she นะคะ ไปเรียกแทนเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ต่างแดนของเราที่เราได้เรียนกันไปเมื่อวานนี้นะคะ ในหน้าที่ สิบเอ็ด ด้วยกันเนาะอ่ะเด็กๆลองดูตรงนี้นะคะ ในหน้าที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ นี่เลยนะคะ เราจะเห็นว่ามาเดี่ยวๆเลยค่ะ ลีเป็นผู้ชาย คิมิโกะเป็นผู้หญิงนะคะ พีเตอร์เป็นผู้ชาย มะลิเป็นผู้หญิงนะคะ เจมส์เป็นผู้ชายนะคะ ลินเป็นผู้หญิง คิมนะคะเป็นผู้หญิงและสุดท้ายซูซานเป็นผู้หญิงค่ะครูจิจะให้เด็กๆนะคะ ลองใช้สรรพนามคำว่า he กับคำว่า she นะคะ ลองเรียกแทนเขาดูเขียนไว้ใต้ชื่อตรงนี้เลยนะคะ อย่างเช่น ลีลูกจะใช้ he หรือ she คะอ่ามิโกะนะคะ ใช้อะไร พีเตอร์ใช้อะไร ไล่ไปจนครบทุกคนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเข้ามานะคะ ส่งงานในอัลบั้มนะคะ ที่เป็นชื่อนามสกุล เลขที่ของตัวเองนะคะ ให้ชัดเจนเลยนะคะ โอเคค่ะ เนื้อหาวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะครูจิก็ให้เด็กๆค่ะ ดูเปิดไปในหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ เด็กๆสังเกตนิดนึงจะมีชื่อของเพื่อนต่างแดนอยู่ทางนี้ เห็นไหมคะ จะมีชื่อของเพื่อนต่างแดนอยู่นี่ค่ะ มีใครบ้างคะ มีลี เจมส์ ลิน คิม มิโกะค่ะ อันนี้คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนต่างแดนเนาะเขาให้เราโยงเส้นจับคู่กับประเทศที่เขามา ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ วันนี้จะมีอยู่ สอง หน้าแบบฝึกหัดด้วยกันเนาะ อย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาใน ไลน์ นะคะ ในอัลบั้มไฟล์งานของตัวเองได้เลยเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจแล้วก็ทำงานส่งคุณครูในทุกๆคาบนะคะ โอเค thank you for today and see you next time. Goodbye. บ๊ายบายค่ะ.